ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป จะเดินหนใดมีหมานำ <laughs> พี่น้องเอ้ย ยายนุ้ยย่างมานะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อ กล้องสิสั่นแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีกันสั่นเนาะ <laughs> ยายนุ้ยย่างมา พายกล้องเข้าพี่น้อง บ่มีรถ พ่อใหญ่เอารถออกมานะ แต่มื้อเช้า ออกมาก่อน ยายนุ้ยเฮ็ดเวียกบ้านบ่ทันแล้ว ก็เลยบ่ได้มาพร้อมลาวเนาะพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็เลยแต่งเอากล้องเข้า ย่างออกมาเอาพี่น้องเอ้ย ย่างไปพี่น้อง ย่างไป มื้อนี้ก็คือสิได้เทอยู่ดอกพี่น้อง อย่าหันภาวนาอย่างเดียว อย่าให้ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ จ้า พุ้น รถขาว ทองมีอยู่ไส ทองมี <laughs> ทองมียืนเบิ่งพี่น้อง ทองมี ทองมี <laughs> ทองมีมาลัดอยู่ปากทาง เห็นยายนุ้ย อันเดี๋ยวเบิ่งแล้วก็บ่กล้าแล่นมาใกล้ จำยายนุ้ยบ่ได้อะ อ่ะ พี่น้อง มาทองมีมา เร็วๆ ยายนุ้ยก็ย่างปากทางมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาเทปูนฝนสิตกบ่เนาะพี่น้อง <laughs> น้องเตยสั่งปูนแล้ว QC เพิ่นก็ออกมาเบิ่งแล้วมื้อวาน ลมอยู่เด้พี่น้อง เป็นมีขี้ฝ้า มีอันนั้นอยู่เด้พ่ะ พ่ะ เป็นคือจั่งอันฝนสิตกนี่ล่ะจ้า ผู้ใดสิมาปักตะไคร้ยายนุ้ยหัวล้านก็มาปักได้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดสิปักตะไคร้ <laughs> ปักตะไคร้บ่ทันให้ฝนตกพี่น้อง มื้อนี้เทปูนก่อนเนาะ <sighs> เอาตัว ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดทางเลี้ยวเข้า งอเข้านาแล้วพี่น้อง เออ อันนี้กะฝาหน้าอ้อยมันติ เฮ็ดจั่งใด เห็นน้องเตยอัพลงอยู่วานเนี่ย หัวเนาะพี่น้องเนาะ จ้า รอต่อไปนะจ๊ะ ยังขับยังขี่ไม่ได้นะจ๊ะ ไปเรื่อยๆ จ้ะเรา <laughs> ไปพี่น้อง ไป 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 ย่างเอาเด้อพี่น้อง ย่างเอามื้อเนี่ย มาเบิ่งมาลุ้นกันว่า มื้อนี้เทปูนฝนสิตกบ่ บึ้ย คือแป๋นไม้ลายแท้ล่ะพี่น้อง คันแป๋นจั่งซี้ก็คือสิดีเนาะ <laughs> เออ เอาไว้ชุดสองชุดพอ มันแปนแล้ว บ่ต้องนุ่งดอกเนาะ เสื้อผ้าเนาะ <laughs> เนาะพี่น้อง เออ พญาทองเรามาแต่เช้ากับอันช่างอีกผู้หนึ่งเรามา เราก็มาเคลียร์พื้นที่ถ่าเนาะพี่น้อง เรียบร้อยจ้า เออ หัวหน้าช่างเพิ่นก็ธรรมดาละเนาะ เพิ่นบ่ทันออกมา พี่จ้า เออ นี่วางไว้เม็ดไว้ หน่อยหนึ่งมีหน่อยหนึ่งดอก กะสิสั่งมา สั่งรถนำรถปูนมาอีกอยู่จ้า มันก็สิเอามาปูให้เต็มเบิดนี่แหละจ้า อัปเดตช่วงเช้า ขนาดรอรถปูนนะจ๊ะ อันที่อันบ่ทันได้วางไว้เม็ดนี่ก็คือว่ารถปูนบ่ทันเอาไว้เม็ดมาเด้อพี่น้องเด้อ เออ ก็สั่งรถปูนเอาไว้ เอามาอยู่ อันนั้นอันเก่ามันเหลือก็เลยได้วางก่อนห้องหนึ่งแม่นบ่น้องเตย เออ เหลือจากห้องนี้แม่นบ่ สวัสดีจ้าน้องเตย โอ้ย เฮ็ดหยังกินเนาะ ยายนุ้ยย่างเข้ามานาคือเมียแท้เนาะมื้อเนี่ย โอ้ กินข้าวแม่ เพราะมันกินกาแฟ <laughs> เออ เนาะ อ่ะ เนี่ย อ่ะ ฮับแน่ ถุงพายหน้านางหนักฮับแน่
แห้งปวดหลัง ไปแห้งปวดหลัง
เออ เบิ่งแน่แม่
อี my god
อ๋อ เบิ่งดูนั่น ทั้งใต้กับกองข้าว ทั้งเทิงก็เป็น
โอ้ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายนุ้ยเลี้ยงเลยจ้ะ เจ๊นุ้ยเลี้ยงจ้ะ เจ๊นุ้ย เจ๊นุ้ยนะจ๊ะ อุ้ย เปิดได้ไหมคะ
เปิดได้ เปิดทั้งนั้นออก เปิดออกเบิดเลยนะ งัดออกเบิดมันสิหัก นั่นเนี่ย ผัดเส้นซื่อๆดอกนะพี่น้อง ซิมเบิ่งดูล่ะ ซิมเบิ่งโลด ซิมโลด
มือบ่สะอาด มือ
บ่ ซิมโลด
เจ้าซ้อนมา
ซ้อนอยู่ไสล่ะ เจ้ เดี๋ยวก็ซิมนะจ้า พอทองงอเรามาเตรียมพื้นที่ไว้แต่มื้อเช้ายายนุ้ย บ่มีรถมายายนุ้ย เราย่างมาพี่น้อง นั่นพ่อทองงอ สวัสดีจ้า นั่น เออ เหรอ อันนี้ละพี่น้อง รอเบิ่งเนาะ รอเบิ่งปูนอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวยายนุ้ยอัปเดตก่อนเทปูนให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ อาสิว่ายายนุ้ยบ่เฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่ง ผู้ใดอันว่ายายนุ้ยถ่ายดูกัน อย่าว่ายายนุ้ยเด้อพี่น้อง ยายนุ้ยอยากให้เบิ่ง <laughs> ก็ยังอย่าว่าอยากให้เบิ่งคือเก่าล่ะจ้า ไปเบิดนะ ยายนุ้ยบ้าน
เจ้าของคอนเทนต์เด้ สองมือสามมือนะพี่น้องจ้า
นี่ล่ะจ้า เนาะ
เอาละค่ะ เคลียร์ออกไปเลยค่ะ กับสร้าง
เคลียร์แปนไม่ไล่เนาะ
แปนไม่ไล่ โอ้ย แปน
อยากให้แปนจังซี่เนาะพี่น้อง อัน
ไปยังบ่ได้จักว่าเก็บอีหยัง จักว่าซื้ออีหยัง จักว่าเก็บอีหยังไว้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะพี่น้อง หลังจากเพิ่นเคลียร์แล้วเนาะพี่น้อง นี่ไว้เมฆก็ได้อยู่ห้องนึง เหลือจากห้องเก่าเนาะพี่น้อง เหลือจากห้องที่น้องเตยเฮ็ดไว้ เพิ่นก็สิเอามาวาง วางจังซี่ล่ะจ้า
มันเป็นมีคุณค่าทางจิตใจแล้วอะพี่น้องจ๋า บางทีบางอย่างที่ FC เพิ่นให้มาเนาะ เราก็เก็บไว้ สะสมไว้ เนี่ย เล็กๆน้อยๆเด้พี่น้อง
ก็รอรถปูนเนาะจ้า เพราะว่าสั่งไปแล้ว เพิ่นก็ว่าสิมา อาจจะเป็นช่วงเพิ่นเปิดทำการนี่ล่ะพี่น้องเนาะ แต่รอเพิ่นซะก่อน ช่วงเพิ่นเปิดทำการ ทางนี้บ่ทันได้มีไว้เมดเด้อจ้า ได้ห้องหนึ่งจ้า ได้ห้องหนึ่ง ได้หนึ่งห้องนะจ๊ะ อันนี้ก็บ่ทันได้ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่ารอรถปูนมาแล้วจั่งค่อยเอามาปูต่ออีกเนาะพี่น้อง สั่งมาจากรถปูนอีกสองก้อ สองม้วน โอ้ย ยายหนุ่ยก็เว้าก้อเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รับชมอันคลิปบ้านๆแบบยายหนุ่ยหัวล้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังให้เบิ่งดอก ก็มีแต่อันอัปเดตนี่ล่ะพี่น้อง คันบ่ได้เข้าป่าก็ได้มาหาน้องเตย ก็พอสิอัปเดตหลังบ้านพ่อคำมอดให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ พ่อคำมอส พ่อคำมวน เออ สามซื่อสี่ซื่อ เออ ผู้ใดถนัดซื่อใดก็เอิ้นไปเนาะพี่น้อง กับยายหนุ่ยก็พอได้อัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยายหนุ่ยก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า รอเบิ่งขนาดรถปูนมาอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็รอไปก่อน พอทางงอแล้วก็นั่งถ่าเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า